เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
สวัสดีครับเด็กๆใครครับคนนี้ คุณจำได้ไหม <laughs> คุณบูบี้อ่ะคุณบูบี้สวัสดีเด็กๆแอบแอบแปลว่าสวัสดีพร้อมที่จะฟังนิทานตื่นนอนก่อนฟังนิทานทำยังไงดีปรบมือซะหน่อยดีไหม <laughs> แปะแปะแปะ เก่งมากครับพร้อมที่จะฟังนิทานตื่นนอนกับครูชีวันคุณบูบี้แล้วก็โรงละครกระดาษเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เด็กๆจะได้ฟังนิทานเรื่องอะไรอ่าเชิญคุณบูบี้ ครูชีวันเคยเขียนหนังสือเอาไว้เล่มหนึ่งนี่ แม่มดน้อย กับคาถาก่อนนอน ก็แสดงว่าก่อนนอนทุกคืนเนี่ยแม่มดน้อยจะต้องทำอะไร ท่องคาถาอ่าแล้วเด็กๆล่ะก่อนนอนต้องทำอะไร อืมบางคนบอกแปรงฟันบางคนบอก อืมทำการบ้านบางคนบอกต้องให้คุณพ่อคุณแม่อ่านหนังสือนิทานให้ฟังอ่า แล้วก็มาดูว่าแม่มดน้อยจะทำอะไรจะท่องคาถาอะไรบ้าง เปิดโรงละครกระดาษแอดมาแล้ว ปึ๊บ อ่า นี่เรื่อง แม่มดน้อย กับคาถาก่อนนอน ก่อนที่แม่มดน้อย จะนอน คุณแม่ของแม่มดก็บอกว่านี่อย่าลืมท่องคาถาก่อนนอนด้วยนะลูกแม่มดน้อย แม่มดน้อยก็ถามคุณแม่ว่าจะให้หนูท่องคาถาบทไหนดีล่ะคะ คุณแม่มดก็บอกว่า คาถาอร่อยอร่อยไงที่ลูกชอบ แม่มดน้อยจะต้องท่องคาถา เจ็ดบทเสกสิ่งของ เจ็ดชนิดให้กลายร่างก่อน จึงจะนอนได้ คาถาบทที่หนึ่งแม่มดน้อยเปิดกล่องมาก็มีหนอนนี่มีตัวหนังสือด้วยหอนออนอหนอน แม่มดน้อยท่องคาถาว่าโอมบัวลอยมะพร้าวอ่อนหนอนจงกลายเป็นเป็นอะไรดูสิ ปิงอ่า หนอนกลายเป็นหนู หอนออูหนูอ้าวแล้วแม่มดน้อยล่ะวิ่งหนีเจ้าหนูไปซะแล้ว ต่อไปแม่มดน้อยท่องคาถาบทที่เท่าไรบทที่สองเปิดกล่องออกมาเป็น คางคกนี่คางคกคางคก แม่มดน้อยท่องคาถาอร่อย โอมกะละแมกะไข่จิ้งจกไหนเด็กๆลองท่องสิ โอมกะละแมกะไข่จิ้งจกคางคกจะกลายเป็นอะไร คางคกกลายเป็น ปิ้งคางคาว ต่อไปคาถาบทที่เท่าไหร่บทที่สามแล้วอ่ามีหมูอยู่ในกล่องนี่หมูหอมออูหมู คาถาอร่อย คือโอมขนมขี้มอดขนมขี้หนูเด็กๆรู้จักไหมอ่าบางคนไม่รู้จักแต่ท่องคาถาให้ได้โอม ขนมขี้มอดขนมขี้หนู หมู กลายเป็นอะไรทายสิ อืมบางคนทายแล้วบอกว่าหมูจะกลายเป็นหมาใช่หรือเปล่า ปิ้งอ่าหมูกลายเป็นหมาจริงๆด้วย นี่ คาถาบทต่อไป บทที่เท่าไหร่ล่ะ <laughs> ครูชีวันก็จำไม่ได้เด็กๆจำได้ไหมบทที่บทที่สี่อ่าบทที่สี่ เปิดมามีขนมนี่ขอนอมอขนมอยู่ในกล่องแต่ก่อนนอนกินขนมได้ไหม บางคนบอกว่าอยากกินแต่ไม่ควรกินเดี๋ยวฟันจะผุ ฉะนั้นแม่มดน้อยก็ต้องท่องคาถาคาถาอร่อย น้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มจำไหมนะน้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มแล้วก็ท่องคาถาว่า โอมน้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้ม ขนมจงกลายเป็นกลายเป็น ปิ้งอ่ากลายเป็นนมนี่ ดื่มนมก่อนนอนได้ไหม ได้ต้องเป็นนมจืดด้วยนะแล้วแม่มดน้อยก็ดื่มนมหมดกล่องเลยแล้วก็แปรงฟันด้วย มาท่องคาถาบทที่ ห้าอ่าบทที่ห้า เปิดกล่องออกมา กลายเป็นกลองอืมตีกลองตอนกลางคืนดีไหมไม่ดีเดี๋ยวหนวกหู แม่มดน้อยก็ต้องท่องคาถาคาถาอร่อย ทองหยิบฝอยทอง น่ากินทั้งนั้นเลย แม่มดน้อยท่องคาถา โอมทองหยิบ ฝอยทองกลองต้องกลายเป็น กลายเป็นอะไรทายสิ กลอง ปิ้ง กลายเป็นกล้องแต่ไม่ใช่กล้องถ่ายรูปนะแบบนี้เรียกว่ากล้อง อืมกล้องดูดาว ต่อไปคาถาบทที่หกอ่าครูเจวันจำไม่ได้สักที คาถาบทที่หกอ้าวมีอะไรอยู่ในกล่องนี่ เสือ นี่สอเอือเสือ คาถาอร่อยเปรี้ยวด้วยคือมะขาม จิ้มเกลือนี่มะขามจิ้มเกลือ ท่องคาถาพร้อมๆกันเด็กๆโอมมะขามจิ้มเกลือ เสือจงกลายเป็นเสือกลายเป็นอะไร เป็นเสือ <laughs> ใช่หรือเปล่าอึ๊บเสือกลายเป็น ปิ้งกลายเป็นเสื้อ แต่ว่าไม่ใช่เสื้อธรรมดาเป็นเสื้อกันหนาวเป็นเสื้อลายเสือ แล้วแม่มดน้อยก็ สวมเสื้อลายเสือ โอ้ยเด็กๆดูสิ แม่มดน้อยไหวไหมเนี่ย <laughs> จะหลับอยู่แล้วง่วงเต็มทีแล้วแต่ก็ต้องท่องคาถาบทสุดท้ายคือบทที่เจ็ดตอนนี้มีอะไร หมวกของแม่มด คาถาอร่อยล่ะคืออะไร ไข่ตุ๋น ไข่ต้มไข่ลวกเสกให้ หอมวก หมวกกลายเป็นอุ้ยท่องคาถาพร้อมๆกันก่อนโอมไข่ตุ๋นไข่ต้มไข่ลวกหมวกจงกลายเป็นปิ้ง กลายเป็นหมอนอ่า แล้วแม่มดน้อยก็นอนหนุนหมอนนอนหลับฝันดีมีความสุข จบ แม่มดน้อยกับคาถา ก่อนนอนแล้วเด็กๆอย่าลืมทำอะไรก่อนนอน ใช่แปรงฟันก่อนนอน บ๊ายบาย